สบายดีจ้า สบายดียามมื้อแลงพี่น้อง สิมาตำอันปลาหมึกกุ้ง กุ้งปลาหมึก
ตำทะเลเนาะ
ลวกกุ้งก่อนเด้อ ตำทะเลเด้อจ้า ลวกหมึกให้สุกซะก่อน ตำทะเลกิน โอ้ พอ พอ จะลวกพอได้ที่แล้วก็เตรียมลวกกุ้งบัดนี้พี่น้อง ทีนี้ก็สิสะดุ้งกุ้งเด้อพี่น้อง สะดุ้งเอา พอ กุ้งสะดุ้ง โอ้ย อันนี้ก็สะดุ้งแล้ว สุกแล้ว ฮะ
พอดีเลยสำนะ
พอ มันก็เฮาได้หน้าตากุ้งสะดุ้งแล้วพี่น้อง ก็สิมาเตรียมตำเลยจ้า นี่ก็มาเตรียมตำกันเลยจ้า เอาเผ็ดๆ บ่พร
เผ็ดเลย
เผ็ดเลยบ่ เอาจัดให้เผ็ดๆ ไปเลย ว้าย น้องพรเอาเผ็ดๆ ป้า ตื่มอีก น้องพรยังบ่สะใจ ผงนัวเด้อจ้า ใส่หลายนัวหลายแซ่บหลาย พอแห้งเลยพอเลย มีแต่หมากเผ็ด จัดให้น้องพรไปเลย
ใส่หมากเล่น
ฉันคงจะให้ เอา ฉันได้แน่นอนค่ะ โอ้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เธอที่น้องของเรา
ใส่สามหมากเลยจ้า
ใส่เอาสีสันพี่น้องเอ้ย เผ็ดเปรี้ยวหวานบ่
แม่น
โอ้ กำลังจะเข้าถุงแล้วจ้า ต่อไปก็สิใส่ปลาแดกแม่นบ่แม่
แม่นแล้ว ใส่ปลาแดกจ้า
ปลาแดกยั่วๆ เลยจ้า
มียั่วๆ อีกบ่
<laughs>
ต้องยั่วๆ นำแม่นบ่
แม่น
ถึงจะแซ่บแม่นได๋
แม่น
ยั่วบ่บัดนี้
ยั่วๆ ยั่วๆ ตำยั่วๆ เลยแม่ อีแม่สิเฮ็ดตำบักหุ่ง
ตำทะเล
ตำทะเลติแม่
แม่นแล้ว
ตำกุ้ง
ต่อไปก็เอากุ้งกับปลาหมึกลงเลย
มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ เฮ็ดสุกได้ บ่ได้เฮ็ดดิบ
จองคนแล้วนะ
แซ่บบ่พร
แซ่บเลย
เรียบร้อย พี่น้องมากินกันเด้อบัดนี้
ใส่ผักไม่สิ เทลงใส่ถาดแล้วจ้า
มาเด้อจ้า มากินนำกัน
แล้วเรียบร้อยแล้วจ้า สบายดีจ้า
สบายดีจ้า มาเด้อกินตำยามมื้อแลงพี่น้อง
มากินตำกับไอ้อ้นเด้อจ้า กับน้องฟอนเด้อจ้า มันบ่อยากมีน้ำหลายเนาะหรือว่ามันเหนียงเนาะ
มีหยังบ่
จุ่มน้ำมัน
จานทองบ่ มาเด้อจ้า เห็ดสะดุ้ง
ตัวดิบมันน่ะ
สุกยังบ่เนี่ย
สิลองกินดิบ ลองกินดิบบอกว่าสิแซ่บหรือบ่ เห็นเขากินดิบก็อยากลองกินดิบคือเขาว่าสิแซ่บ
มือนี่กระบะแตกแล้ว <laughs> หิว
ดิบพี่น้อง
ตำทะเล
แซ่บลองมะ
แบบบ่ เยอะ
แซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อ
มื้ออื่นเมื่อซะบ่
มื้ออื่นเมื่อตอนแลง
มื้ออื่นน้องพรเมื่อปะแล้วพี่น้องเอ้ย
ตอนแลงประมาณ3-4 โมงพุ่นล่ะ
ตอนแรงติ เนี่ยพอสะดุ้ง บ่เชิงสิสุกดอก คักเนาะ ครับ มาแล้วจ้า กินนำกัน ก็บะแตกอะ
จะแหกพอดีแซ่บได้แบบนี้ ว่าแหกแบบนี้บางๆมันแซ่บ
แซ่บบ่ จานนะ
ใช่ปะ
ใช่
ใส่หมกเผ็ด แซ่บเลยกุ้งดิบ
มาเด้อจ้า กินอย่างเดียว กินเบิ่งพี่น้องเลย
ลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง กุ้งดิบก็แซ่บคือกัน ตำใส่พริกหลายๆ แซ่บ
ยังบ่เผ็ดเนาะ ยังบ่เผ็ดบ่ หรือเผ็ดแล้ว
ยังบ่อยากเผ็ดค่ะ
ยังบ่อยากเผ็ดเนาะ เอาเผ็ดเองบ่เผ็ดเนาะ
ใส่ปลากระหลายเนาะ ตามกัน
ใส่พริกบักหลายยังบ่เผ็ด เป็นน้ำหมกเผ็ด มันบ่เผ็ด
แม่นบ่คือสิเผ็ดเนาะ
เบิ่งสีคือสิเผ็ด มาเด้อสาวสินเด้อ แม่น้องพร FC ที่น่ารักทุกคนจ้า
อ๋อ ถาดบักใหญ่เด้อพี่น้อง เลิศไปอยู่บ้านนี่
บ่รู้คือกัน <laughs> มาเด้อจ้า
เอื้อยเพิ่นจัดให้ถาดบักใหญ่เลย
แต่เฮาก็กินคือหิวนะ กินคือหิวอ่ะ
ก็แซ่บเนาะ
กินโดนๆ ไปก็เริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้
กุ้งจะลวกพอดีแล้ว
พอดีบ่
เอาลงปุ๊บเดียวแล้วก็ติดขึ้นมาเลย
กุ้งสะดุ้งเนาะ
สุกหลายก็ขิวได้
สุกหลายบ่แซ่บ
สุกหลายบ่แซ่บ
คักๆ พี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
มาเด้อจ้าพี่น้องทุกๆ คน มากินนำกันเด้อจ้า
เบิ่งแต่ทางพี่น้องเอ้ย กินหนาใช่ปะ พุงหยุบไปเด้อ หยุบหน่อยหนึ่ง หากรู้สึกก็บ่ได้ลงหรอก แต่ว่ารู้สึกเบาโตหน่อยหนึ่ง แบบบ่ปวดโตคือแต่ก่อน แต่ในเมื่อลางเทื่อคันเฮาบ่ออกกำลังกายตื่นมาหั่น ปวดต้นปวดโตลุกยาก
หายใจออกเนาะ
ออกกำลังกายแล้วคือว่าก็โตเบา ลุกกะบ่ค่อยยากปานใด
สาว สาวนะมาแล้วจ้า ตายเลย
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ขอบคุณ FC ทุกๆ คนเด้อจ้า ที่คอยให้กำลังใจทั้งน้องพรแล้วก็อ้นเด้อจ้า ขอบคุณจ้า
ขอบคุณนั่นคำติชมมันของ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่เฮ็ดให้พรเปลี่ยนแปลงเด้อจ้า
<laughs>
จั่งใดก็ติดตามพรได้เด้อจ้า ช่องน้องพรสาวลาวเด้อจ้า
บ๊ายบาย